เค้กวานิลาสูตรนึ่งไม่ง้อเตาอบค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเตาอบนะคะ เดี๋ยววันนี้มาลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่แขกจากช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ ก็มีเมนูขนมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่แขกจะมาสอนทำเค้กนึ่งค่ะ วันนี้เป็นเค้กวานิลานึ่งนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ พี่แขกดัดแปลงมาจาก สูตรสปันนะคะ เนื้อเขาก็จะนุ่มนะคะ แล้วก็ใช้เวลานึ่งแป๊บเดียวเองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่แขกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ งั้นเราไปดูวิธีทำเค้กนึ่งวานิลากันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะใช้ไข่ไก่นะคะ 6 ฟองค่ะ ต่อยใส่หม้อเลยนะคะ แล้วก็เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ 1 ช้อนชา แป้งเค้ก 175 กรัม แล้วก็ผงฟูค่ะ ผงฟูเราก็จะใช้ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็ร่อนแป้งใส่อ่างผสมเลยนะคะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วก็ใส่ SP ค่ะ 15 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 170 กรัม แล้วก็คนนะคะ คนให้แป้งเขาไม่ฟุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องตีกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เครื่องตีกันนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางก่อนค่ะ แค่พอเขาเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยขอบอ่างกันค่ะ ค่ะ เราก็จะเกลี่ยขอบอ่างผสมนะคะ ทั้งขอบแล้วก็ก้นหม้อด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีไข่ไก่อะค่ะ แล้วก็พวกน้ำตาลพวกแป้งนะคะ ไปเกาะอยู่ เกลี่ยเสร็จเราก็ใช้เป็นความเร็วสูงเลยนะคะ ตีจนขาวฟูค่ะ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็สามารถเกลี่ยขอบอ่างได้เรื่อยๆนะคะ ตามต้องการเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แขกจะเกลี่ยขอบอ่างอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ เกลี่ยไปเลย เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นความเร็วสูงเหมือนเดิมนะคะ ตีต่ออีกสักครู่ค่ะ ค่ะ เมื่อเนื้อเค้กของเราขึ้นขาวฟูแบบนี้นะคะ พี่แขกก็จะใส่นมสดค่ะ 30 กรัมค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เมื่อเทเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยขอบอ่างผสมค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเขาเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เกลี่ยได้เลยนะคะ เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตีด้วยความเร็วสูงค่ะ ก็ตีอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเช็คเนื้อดูค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อดูกันค่ะ ว่าใช้ได้หรือยังนะคะ เราจะใช้ไม้พายางเนี่ยค่ะ เกลี่ยดูนะคะ ถ้าเขายังเป็นร่องอยู่นะคะ เนื้อเค้กไม่ไป ไหลไปรวมกันนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ค่ะ เมื่อใช้ได้แล้วเราก็จะเปิดเครื่องนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ ความเร็วปานกลางเสร็จแล้วเราก็หรี่เป็นความเร็วต่ำนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อเค้กของเรา ระหว่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ตั้งกระทะนึ่งไว้รอด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำพี่แขกก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้พี่แขกใช้พิมพ์เบอร์ 3217 นะคะ บีบลงไปเลยจ้า บีบไม่ต้องเต็มนะคะ เว้นขอบไว้นิดนึงค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ขึ้นฟูนะคะ เมื่อบีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็โรยหน้าด้วยธัญพืชที่เราชอบเลยค่ะ วันนี้พี่แขกใช้เป็นงาดำนะคะ เมื่อโรยเสร็จเดี๋ยวเราก็จะยกขึ้นกระทะค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ นึ่งประมาณ 7-8 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละท่านนะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็ได้เวลาเปิดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้ว เราก็ยกลงจากกระทะเลยนะคะ แล้วก็เอาออกจากพิมพ์ค่ะ ผึ่งให้เขาเย็นนะคะ ถ้าเราอบนานนะคะ เค้กเราก็จะยุบนะคะ นี่ค่ะ เนื้อสวยมากเลยค่ะ หอมด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อกันนะคะ ดูซิว่านึ่ง 7 นาทีถึง 8 นาทีเนี่ย เนื้อเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองบีบดูนะคะ ดูข้างใน นี่ สุกค่ะ เนื้อละเอียดเนียนค่ะ ฟูสวยเลย รสชาติไม่หวานมากนะคะ คือหวานกำลังดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานกว่านี้สามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ อีก 20 หรือว่า 30 กรัมก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวปั้นแป้ง Channel ของพี่แขกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านสุขภาพดีร่ำรวยแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ